มา เดี๋ยว เบิ่งครับเห็ดพี่น้อง ออกกระลากอยู่ เบิ่งครับพี่น้อง
ขาไปเลยเนี่ย
ดอกงามครับงามเนี่ยครับเห็ดปวกตาบใหญ่ครับพี่น้อง
ให้ตัวไหนให้ก็ไปบ้าน ให้ก็กลับว่ะ
เฮ้ยเจ้าสิเปียว
เห็นบ่ ให้ไหนกันเอาลองเก็บบ้างก่อน
เก็บก่อนเนาะ
ผู้ใดไปโรงเรียนน่ะ
โอ้ยเห็ดยังไงมาออกครับออกแน่เลยครับพี่น้องปีเนี้ย ครับพี่น้องมื้อนี้มาพอเห็ดปวกหมู่ไหญ่ครับเก็บเห็ดกับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ เก็บเห็ดนะครับเห็ดปวกหมู่ไหญ่ครับพันหัวกับพันติงกำลังเก็บครับปวกหมู่นี่ครับเบิ้ง อากลากอยู่นะครับเบิ้งมหอดพูนนะ ครับ โอ้ยเห็ดงามอะไรครับพี่น้อง
เด็ดขาเอารถเนี่ย เด็ดขา
หมู่นี่มันดอกงามอยู่เนี่ยเอาขาพร้อม
เอาไม่ได้
มึงกับมึงปู เห็ดปวกปีนี้ไหม โอ้ยขากล่องกับพอดีครับพี่น้อง
ขาไปใส่อีก
มันกับโอ้ เก็บดีเก็บมวนครับพี่น้อง
บ่สดเพราะจุ่มเนาะ
โอ้ยหมู่ว่านพอดีเลย นั่นครับเป็นเก็บกองไว้ก่อน มันค่อยเลี้ยง นี่ครับ ปั้นไว้ก็เก็บทั้งหมดติงหันหลังให้เลยครับเบิ้ง เห็ดเบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง โอ้ยสะออนหลายครับ พันหัวเห็ดหยังบ่เป็นครับนั่งเฝ้าซื่อๆครับป่ะนะ มันหลาย ครับเบิ้งโอ้ย
ขากาว่าเสียกันฝนแล้วห่อเอาน่ะล้มสีด้วยน่ะ นั่นคือรถนะ
เดี๋ยวเก็บก่อน
กองไว้ก่อนครับ โอ้ย วันหลายครับพี่น้อง เก็บกองไว้ครับ
น้อยบ่
มาพอดงเห็ดคักแน่ครับพี่น้อง ดงเห็ดปวกครับ ปื๊ดตูมนี่ครับเบิ่งพี่น้อง ตูมนี่ โอ้ยบ่เอาเลยกระเด็ดดอกเอาไว้มันเป็นเสียบบีนาครับมันไหล เอาเจ็บไปจังซี่แหละครับ กองไว้
โอ้ย พอหวานแท้
ของหวานพอดีครับ โอ้ตุ่มๆนี่
เอาถุงนะใส่อะ
เดี๋ยวเขาก็จัด
ถุงขาวมาก่อนนะ
โอ้
มันก็จะจัด
เก็บกองไว้ครับ
เว้ยถุงขาวฮะ หลายทีเดียวเลย
ผู้ใดมือนิ่มๆใบอันใบดอกบาน ให้ตัวติง ให้พันติงครับมือเรา นิ่งครับให้เราเก็บดอกบานครับพี่น้อง
ข้างหลังก็จงไว้จ้า
เก็บกองไว้แล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง
ขาไปเลยนี่
ดอกงามครับงามเนี่ยครับเห็ดปวกตาบใหญ่ครับพี่น้อง
ไม่จังไหนให้ก็ไปบ้าน ให้ก็กลับว่ะ
เฮ้ยเจ้าสิเปียว
เห็นบ่ ต้องให้คุณยิงมา เพราะว่ามันจะได้ จังไดกันเอาลองเก็บเบิ่งก่อน
เก็บก่อนเนาะ
ผู้ใดไปโรงเรียนน่ะนี่
โอ้ยเห็ดยังไงมาออกครับออกแน่เลยครับพี่น้องปีเนี้ย เก็บกองไว้ครับ
เก็บสุมเลย ระวังระวัง มันจะได้อยู่นะ เพราะเห็ดมันกับบ่มันเละนะ เห็นบ่
เห็ดงามมันนะ มันนี้เขาได้เห็ดงามเลย ครับ โอ้ยเห็ดปวกตาบหมูนี่ไงพี่น้อง โอ้ยหลุดจ่อย งอหลุดครับ กองไปก่อน งามผักงามแน่ครับ ขา นี่ติมมาเลี้ยงงานก็มันไม่นี่งานมัน3 มื้อแล้วมันได้แล้วพ่อนั่นอยู่เนาะ เลยมันเร่งว่าสิไปส่งพร้อมกันช่วงบ่ายนี่ตอนนี้ จากเก็บเราแล้วครับ ใส่นี่นะครับโอ้หมานครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ใส่เสียกันฝนได้ครับใส่ถุงยางพร้อมครับพี่น้องรุ่นกันตาเห็ดหมูใหญ่ครับมื้อนี้ เอามื้อนี้ก็หมานครับอยู่ครับมื้อนี้ มักคลิปนี้ยังได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับโอ้เห็ดปวกออกคักออกแน่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ